เข้าพรรษา การทำบุญด้วยการถวายสิ่งนี้ จะเกิดเป็นเทวดา จะมีรัศมีกายสว่างมาก ถ้าบรรลุมรรคผล จะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพจักขุญาณ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ การทำบุญด้วยการถวายสิ่งนี้ จะเกิดเป็นเทวดา จะมีรัศมีกาย สว่างมาก ถ้าบรรลุมรรคผล จะเป็นบุคคล ผู้เลิศในทิพจักขุญาณ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ในช่วงวันเข้าพรรษา ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่จะถือโอกาสเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่เรามักจะเห็นพร้อมๆกัน กิจกรรมการทำบุญคือ ถวายเทียนพรรษา ในอดีตมีเรื่องเล่าว่าในระหว่างวันเข้าพรรษา พระภิกษุสงฆ์จะไม่สามารถไปจำวัดที่อื่นได้ และประกอบกับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน วัดในต่างจังหวัดไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องใช้แสงสว่างจากเทียน ญาติโยมจึงมีการถวายเทียนในวันเข้าพรรษา เป็นที่มาของการแห่เทียนพรรษา นั่นเอง วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือที่เรียกติดปากโดยทั่วไปว่า จำพรรษา พรรษาแปลว่า ฤดูฝน จำ แปลว่าอยู่ พิธีเข้าพรรษานี้ ถือเป็นศาสนพิธีสำคัญ สำหรับพระภิกษุสงฆ์โดยตรง ละเว้นไม่ได้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี และสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันออกพรรษา พุทธศาสนิกชนชาวไทย ทั้งมหากษัตริย์ และคนทั่วไปได้สืบทอดประเพณี ปฏิบัติการทำบุญในวันเข้าพรรษามาช้านานแล้ว ตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติ พระวินัยให้พระสงฆ์สาวกอยู่ประจำพรรษา เหล่าภิกษุสงฆ์จึงต่างพากันออกเดินทาง เผยแผ่พระพุทธศาสนาในที่ต่างๆ โดยไม่ย่อท้อ ทั้งในฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน ต่อมาชาวบ้านได้พากันติเตียนว่า พวกสมณะไม่ยอมหยุดพักสัญจร แม้ในฤดูฝน การที่พระภิกษุสงฆ์จาริกไปในที่ต่างๆ แม้ในฤดูฝน อาจเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวบ้านได้รับความเสียหาย หรืออาจไปเหยียบย่ำโดนสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากินจนถึงแก่ความตาย เมื่อพระพุทธเจ้าทราบเรื่องจึงได้วางระเบียบให้พระภิกษุสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดเป็นเวลาสามเดือน พระสงฆ์ที่เข้าจำพรรษาแล้วจะไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้ แต่ถ้าหากเดินทางออกไปแล้ว และไม่สามารถกลับมาในเวลาที่กำหนด คือก่อนรุ่งสว่าง ก็จะถือว่า พระภิกษุรูปนั้นขาดพรรษา แต่หากมีกรณีจำเป็นบางอย่าง พระภิกษุผู้จำพรรษาสามารถไปค้างที่อื่นได้ โดยไม่ถือว่าเป็นการขาดพรรษา แต่ก็จะต้องกลับมาภายในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวัน คือ หนึ่ง การไปรักษาพยาบาลภิกษุ หรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย สอง การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึกได้ สาม การไปเพื่อจิตธุระของคณะสงฆ์ เช่น การไปหาอุปกรณ์มาซ่อมกุฏิที่ชำรุด สี่ หากทายกนิมนต์ไปทำบุญ ก็ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขาได้ ในช่วงวันเข้าพรรษา ถือว่าเป็นอีกวันที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่จะถือโอกาสเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ แต่อีกสิ่งหนึ่งสำคัญที่เรามักจะมองเห็นพร้อมๆกัน กิจกรรมการทำบุญคือการถวายเทียน ในอดีตมีเรื่องเล่าว่า ในระหว่างวันเข้าพรรษา พระภิกษุสงฆ์จะไม่สามารถไปจำวัดที่อื่นได้ การทำบุญด้วยการถวายเทียน มีอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้การทำบุญด้วยวิธีอื่นๆ แต่จะได้อานิสงส์อย่างไรบ้าง เรามีข้อมูลมาเล่าให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันค่ะ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านได้เล่าถึงเรื่องราวอานิสงส์การถวายเทียน หรือหลอดไฟในวันเข้าพรรษาว่า การถวายเทียนเข้าพรรษา หรือว่าการถวายกระแสไฟในพระพุทธศาสนาเหมือนกัน อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเทวดาจะได้รัศมีมีกายสว่างมาก ถ้าบรรลุมรรคผลจะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพจักขุญาณ อย่างพระอนุรุทธ พระอนุรุทธท่านได้ถวายเทียนเข้าพรรษาตลอดมา ถวายพระประทีปโคมไฟ วัดไหนมืด ท่านชอบถวายตะเกียงบ้าง น้ำมันบ้าง ให้มีแสงสว่าง ต่อมาในชาติสุดท้าย เมื่อเป็นพระอรหันต์ วิชชาสาม ท่านสามารถมีทิพจักขุญาณ สว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณก็ยังสู้ไม่ได้ อีกประการหนึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายไปเกิดเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม ก็จะมีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดา นางฟ้า และพรหม เขาถือรัศมีกายเป็นสำคัญ เขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเป็นสำคัญ องค์ไหน ถ้ามีรัศมีกายสว่างมาก องค์นั้นมีบุญมาก เมื่อมีจิตใจเลื่อมใสในการบูชาเช่นนี้ พระชินสีห์ตรัสว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ดังพระบาลีว่า ปูชาปูชนียานัง เอตัมมังคละมุตตมัง การบูชาบุคคลผู้ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด อันหนึ่ง ชื่อว่าได้ขนขวายในกิจนั้นปราศจากโทษ ความเดือดร้อนในภายหลังมิได้ ย่อมได้รับผลพิเศษทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การถวายเทียนพรรษานี้ เป็นโบราณประเพณีที่ทำสืบๆมา เป็นเวลาช้านาน เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ภิกษุทั้งปวงจะต้องจำพรรษาในอาวาสของตนสามเดือน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จึงได้จัดทำให้เป็นกุศลพิธีขึ้น เมื่อได้นำเทียนไปถวายพระสงฆ์แล้ว ท่านก็จะได้จุดบูชาต่อหน้าพระประธานในพระอุโบสถ ส่งผลให้ผู้ถวายย่อมได้รับอานิสงส์คือ หนึ่ง ทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งเทียน สอง ทำให้สว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรืองด้วย ลาภ ยศ สรรเสริญ สาม ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหา ให้ร้ายกลายเป็นดี สี่ เจริญไปด้วยมิตรบริวาร ห้า ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย หก เมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว เจ็ด เมื่อลาลับโลกนี้ไป ย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ แปด หากบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน คำถวายเทียนพรรษา ยัคเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังภันเต เอตัง ปะทีปยุคัง สปะริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัจจะ ปิยะชะนานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย เทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวารไว้ ณ พระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนคู่นี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดา บิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ เคล็ดลับ การทำบุญถวายเทียน ตั้งแต่ในอดีตที่เคยมีการถวายเทียน มีความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง โชติช่วง เหมือนดั่งแสงไฟจากเทียน หากเจอปัญหาก็จะพบทางออกที่เป็นเหมือนแสงสว่างของเทียน ต่อมาก็ได้มีการถวายเทียนเพื่อเป็นการเสริมความรัก โดยนิยมถวายเป็นคู่ เพราะเชื่อว่าแสงเทียนจะช่วยส่องสว่างในชีวิต เสริมให้ดวงความรักดีขึ้น มีชีวิตคู่ที่ราบรื่น นอกจากนี้ จะเป็นการสืบสานประเพณีถวายเทียนพรรษา และเครื่องอัฐบริขารที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุสงฆ์ในช่วงสามเดือนแล้ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จำเป็นคือ การถวายผ้าอาบน้ำฝน ทั้งนี้การถวายผ้าอาบน้ำฝน เริ่มต้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยนางวิสาขา มหาอุบาสิกา เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จประทับที่วัดพระเชตุวัน กรุงสาวัตถี นางวิสาขาได้เห็นพระเปลือยกายอาบน้ำ เนื่องจากจีวรเปียก นางจึงกราบทูลขอพระบรมพุทธานุญาต ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับสมณะสามรูป มีความเชื่อที่นับถือกันมานาน ผู้ใดที่ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระภิกษุสงฆ์จะถือว่าเป็นการทำบุญที่ช่วยทำนุบำรุงและสนับสนุนพระศาสนาให้คงอยู่สืบไป และเพื่อมิให้พระภิกษุสงฆ์ต้องลำบากในการแสวงหาผ้าอาบน้ำฝน แต่จะได้ตั้งใจ ปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาและช่วยเผยแผ่ให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบไป ผ้าอาบน้ำฝนจึงถือเป็นบริขารพิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ได้ใช้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทำให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย มิเช่นนั้น พระสงฆ์จะต้องอาบัติคสักขิยปากิตตี คือ ต้องทำผ้ากว้างยาวให้ถูกขนาดตามพระวินัย คือยาวหกคืบ พระสุคต กว้างสองคืบครึ่ง ตามมาตราปัจจุบันคือ ยาวสี่ศอก สามกระเบียด กว้างหนึ่งศอก หนึ่งคืบ สี่นิ้ว หนึ่งกระเบียดเศษ ถ้าหากมีขนาดใหญ่กว่านี้ พระสงฆ์ต้องตัดให้ได้ขนาด จึงจะปลงอาบัติได้ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลณที่นี้ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ